สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม กลับมาพบกันเช่นเคย กับข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิง ที่เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นหน้านางเอกสาว 300 ล้านอย่างใหม่ดาวิกา รับเล่นละครทางจอแก้วสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดแว่วๆมาว่า เจ้าตัวกำลังมีละครกับทางช่อง ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการปล่อยข่าวออกมาเพื่อสยบข่าว ที่สาวใหม่จะย้ายไปอยู่ช่องน้อยสีหรือเปล่าจ้าตามรอยรุ่นพี่หรือเปล่า เรียกได้ว่าทั้งงานละคร งานอีเวนต์ งานหนังตามรุมจีบกันให้เพียบ ซึ่งต่างจากสาวใบเฟิร์นพิมชนก ทั้งๆที่มีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกัน ล่าสุดได้ยินข่าวเมาส์จากวงใน ว่าสาวใบเฟิร์นออกอาการเครียดหนักเพราะไม่มีงาน ไม่รู้ว่าจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจหรือเปล่า เจอตัวสาวใหม่ที่งานเปิดตัวแมกนัมไวท์อเวอร์จิน ผู้สื่อข่าวของเราเลยอดไม่ได้ที่จะจ่อไมค์ถามถึงประเด็นในเรื่องนี้ มันจริงอย่างที่เขาเมากันหรือเปล่าจ้าสาวใหม่ ช่วยเคลียร์ด่วนจ้า
ก็ ไม่ยังไม่มีงานละครนะคะ เพราะว่ากำลังพูดคุยกันอยู่ยังไม่มีอะไรที่ลงตัวค่ะ น่าจะยื่นนะคะ ก็จะยื่นมาทางผู้จัดการเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ถ้าผ่านหรือไม่ผ่านใหม่ก็จะรู้ แต่ตอนนี้ใหม่ยังไม่รู้ว่ามีละครเรื่องอะไรค่ะ แต่ก็มีการเสนอเข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีโอกาสได้คุยเรื่องที่เป็นข่าวเลยนะคะ เพราะว่าเจอกันก็จะคุยกันเรื่องทั่วๆไปที่เราเจอกันเป็นปกติอะค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลย
ก็เปรียบเทียบเรากับทางใบเฟิร์นเพราะว่าผู้จัดการคนเดียวกันแต่ว่าเรางานเยอะกว่าอะไรอย่างนี้
มันก็หนูว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง character ต่าง look กันเนาะแล้วก็ไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่ว่า เพื่อนหนูเนี่ยดังมากนะคะ ระดับโอ้โหต่างประเทศดังมากนะ เราดูแลกันเป็นครอบครัวแล้วก็ไม่มีใครน้อยใจอะไรใครอะค่ะ มันแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวันบางครั้งแต่ก่อนใหม่ก็งานไม่เยอะใหม่ก็รู้สึกว่า ใหม่ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะให้อนาคตมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูว่า ความคิดเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นในครอบครัวน้ำพราวแฟมิลี่แน่นอน
และนั่นก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของสาวใหม่ดาวิกา ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า